วันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำบอนดี้เจลลี่ให้ freeze อยู่ในน้ำแข็งแบบนี้ ว่าเบื้องหลังกว่าที่จะได้มาเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง คือคอนเซปต์ของภาพนี้เนี่ยเราอยากจะสื่อให้เห็นว่าบอนดี้เจลลี่เนี่ยสามารถนำไปแช่เย็นได้ ที่สำคัญคือยังอร่อยมีประโยชน์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือได้ทานแบบอร่อยสดชื่นมากขึ้น วิธีทำก็คือเราจะเอาชามพลาสติกขนาดใหญ่เนี่ยใส่น้ำแล้วก็นำน้องบอนดี้เจลลี่เนี่ยเทน้ำสารสกัดออกให้หมดแล้วก็นำมาแช่เย็น ซึ่งบอนดี้เจลลี่เวลาถ่ายเสร็จอันนี้ก็คือไม่สามารถทานต่อได้นะทุกคน อันนี้ก็คือเราเอามาใช้เป็น ภาพเพื่อโฆษณานะ หลังจากที่เราแช่เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผ่านไปประมาณหนึ่งวันเราก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงน้ำแข็งแบบนี้จากนั้นแล้วก็ทำการทุบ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 ให้รูปทรงดูแบบว่าสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็นำมาถ่ายภาพเพื่อสื่อถึงความเย็นสดชื่นที่ได้ทานน้องบอนดี้เจลลี่ ใครที่มีอยู่เนี่ยอย่าลืมนำไปแช่เย็นกันนะ และนี่คือผลงานของน้องๆทีมงานของเราเก่งที่สุดเลยตบมือ
Give it to me like.